ที่สำนักงานเมื่อศรแผงไปถึงก็มีโน้ตของสันใจทิ้งไว้ฉบับหนึ่งแววจิตเป็นคนนำมาให้สันใจเขียนว่า เรียนคุณศรแผงที่เคารพโดยบังเอิญที่สุดผมตามที่อยู่เจ้าหมอผมเกลียนที่คุณพบที่ห้องทำงานเสี่ยหลีพบแล้วผมรีบกลับมารายงานให้ทราบตอนค่ำอีกครั้งนะครับสันใจ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่ปรากฏอย่างชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ของเลขานุการินีของเขาหายไปราวกับปลิดทิ้ง สันใจทำงานได้ดีและรวดเร็วเกินกว่าที่คิดแววจิตไม่สนใจในข้อนั้นคุณอิดโรยมากเหลือเกินดิฉันคิดว่าควรพักผ่อนสักงีบเปล่าผมหมดความเหนื่อยไปแล้วแววจิตเขาตอบอย่างรวดเร็วขอกาแฟแก่ๆผสมบรันดีสักถ้วย แววจิตจัดการเสียบปลั๊กหม้อต้มกาแฟแล้วศรแผงก็ถามขึ้นอีกคุณกำลังมีอะไรจะบอกผมอีก ข่าวไม่สู้ดีจากคุณภาสกรค่ะทำไมเห็นจะเป็นเมียเขาแล้วกำมังค่ะเธอตายเสร็จแล้วทนพิษบาดแผลไม่ได้ ทนายความหนุ่มโครงศีรษะยังอ่อนใจนี่ไงเล่ามือถือพวงมาลัยแต่รถคุณนายภาสกรนั้นขับอย่างช้าๆนะคะหนังสือพิมพ์ยืนยันว่าฝ่ายชนเป็นฝ่ายผิดผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นแววจิตแต่หมายความว่าแม้เราขับรถให้ดีถูกทางช้าเพียงไรก็ตามอีกฝ่ายที่ถือพวงมาลัยอาจฆ่าเราได้ผิดหรือถูกเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ตายหรือทุพพลภาพเป็นเรื่องของผู้รับเคราะห์กฎหมายอาจลงโทษให้คนผิดเข้าตารางแต่คนถูกคือคนเคราะห์ร้ายเข้าโรงพยาบาลหรือป่าช้าสาธุดิฉันไม่เคยคิดอยากมีรถยนต์กับเขาเลย แต่นั่นอย่าคิดว่าคุณหนีพ้นนะแม้คุณอยู่ในรถเมล์คุณก็อ่านหนังสือพิมพ์แทบทุกวันไม่เห็นหรอกเหรอคนที่อยู่ในรถเมล์ก็ตายได้เหมือนกันตราบที่กฎหมายยังไม่มีตัวบทลงโทษอาชญากรผู้ถือพวงมาลัยตราบใดที่ไม่มีการกวดขันการจราจรไม่ว่าบนถนนในเมืองหลวงหรือบนทางสายเปลี่ยวนอกเมืองหลวงและตราบใดที่ยังให้ใบอนุญาตขับขี่ยังไม่มีกฎเกณฑ์ตราบนั้นอาชญากรผู้ถือพวงมาลัยจะมากขึ้น แววจิตชงกาแฟมาส่งให้ภายหลังที่เติมบรั่นดีให้ตามกำหนดที่เขาเคยดื่มในเวลาที่อิดโรยมาแล้ว ดิฉันเอาหมอนมาให้คุณงีบเสียบนเก้าอี้สักครู่คงแข็งแรงและกระปรี้กระเปร่าขึ้น ได้แต่ถ้าคุณสัญญาจะไม่ถอนปลั๊กโทรศัพท์ออกนี่เย็นมากแล้วไม่มีลูกความคนใดติดต่อมาอีกแล้วนอกจากกรณีพิเศษซึ่งเรื่องนี้ผมเกือบจะปวดหัวแล้วนะปวดหัวไปแล้วคนสนุกไป <laughs> ได้ค่ะสัญญาค่ะขอบใจคนสวย เขาเอาหมอนโยนลงไปบนเก้าอี้ยาวตัวนั้นแล้วหลับภายใน3นาทีภายใน10นาทีสำหรับความหลับสนิทก็นานพอสำหรับเรี่ยวแรงที่จะเรียกกลับคืนมา แววจิตกลับไปเอาหมอนแพงบางๆอ่อนนุ่มมา 2-3 ใบวางลงบนเก้าอี้โครงเหล็กติดกับหน้าต่างเปิดเครื่องทำความเย็นแล้วก็กลับออกไป เหนื่อยจริงๆเขาสารภาพกับตัวเองเหนื่อยเอาการ ความหลับคือชั่วขณะหนึ่งของสวรรค์ของคนที่เต็มไปด้วยความอิดโรยเขาทอดตัวเหยียดยาวบนเก้าอี้ยกแขนทั้งสองขึ้นประสานกันไว้เบื้องบนศีรษะแต่ก่อนที่เขาจะหลับเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นสัญชาตญาณที่เหมือนเครื่องจักรกลทำให้ศรแผงเผ่นเข้าหาโทรศัพท์ก็ได้ยินเสียงแววจิต คุณบุษราคำต้องการพูดสายด้วยค่ะต่อมา เขากดปุ่มสวิตช์เครื่องขยายเสียงโทรศัพท์แล้วพูดออกไปว่า ผมศรแผงครับคุณบุษราคำยินดีมากที่คุณปลอดภัยขอบคุณค่ะจะกรุณาให้ดิฉันไปพบที่ไหนคะที่ไหนก็ได้ถ้าคุณคิดว่าปลอดภัยสำหรับคุณแต่สำนักงานผมไม่ดีแน่ทีเดียวผมไม่ทราบมีตาเหี่ยวคอยจับเหยื่ออยู่กี่คู่ เสียงอันเต็มไปด้วยความห้าวหาญชาญชัยของบุษราคำตอบมาว่าอ๋อดิฉันไม่กลัวหรอกค่ะไม่เคยกลัวอะไรจนนิดเดียวแล้วมันก็ทราบแล้วด้วยว่าคุณภัสกรให้คุณติดตามตัวดิฉันอยู่ ศรแผงนิ่งไปครู่หนึ่งคิดวุ่นวายในสมองอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบไปว่าดีเหมือนกันครับดีเหมือนกันงั้นเชิญคุณมาหาผมเดี๋ยวนี้เลย ปิดสวิตช์แล้ววางหูโทรศัพท์เข้าที่แววจิตก็โผล่เข้ามาพร้อมถาดเบียร์ขวดเล็กหน้ายิ้มละไม คุณรู้หรือเปล่าทราบแล้วค่ะหล่อนรีบพูดคุณบุษราคำคือยาวิเศษเหนือความหลับเป็นไหนๆดิฉันจึงเปิดเบียร์มาให้คุณยังไงล่ะคะวางไว้บนโต๊ะนั่นแหละเขาพูดสั้นๆโดยไม่หันมามองหล่อนแล้วปาดไปที่โต๊ะเขียนหนังสือไขกุญแจหยิบปืนสั้นออกมาดูกระสุนแววจิตมองอย่างเป็นห่วงและคนวิตก นี่เป็นเรื่องถึงกับต้องใช้นั้นกันอีกแล้วเหรอคะความจำเป็นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้และความฉุกละหุกเท่านั้นจะบอกได้คุณไม่ใช่นายตำรวจนะคะคุณเป็นทนายความ ในการต่อสู้เพื่อป้องกันชีวิตจำเป็นเหรอต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ความจำเป็นของคนเรามันเหนืออื่นใดแววจิตปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนเถื่อนและฉันก็มีใบอนุญาตใช้อาวุธปืนและพกมันได้ด้วยนี่ก็เป็นการเริ่มต้นยิงยิงเพื่อป้องกันชีวิตหรือยิงเพื่ออะไรก็แล้วแต่แต่ก็ต้องมีการตายกันบ้างล่ะเปล่า เขายิ้มเป็นการเริ่มต้นไปสู่อวสานต่างหาก แววจิตยืนนิ่งคิดอยู่ครู่หัวคิ้วขมวดเข้าหากันอย่างลังเลแล้วก็คลายความเคร่งเครียดกลายเป็นยิ้ม ดิฉันตกใจมากเกินไปจนลืมคิดว่าท่านทนายความศรแผงที่แท้ก็เป็นนายตำรวจมือปราบมาก่อนหน้าที่ดิฉันจะต้องเข้มแข็งให้สมกับตำแหน่งไม่ว่าฐานะที่ท่านเป็นทนายความหรือนักสืบหรือมือปราบเอาละค่ะดิฉันจะรอดูว่าคุณศรแผงจะแผงสอนอย่างไรแต่ขอสาบานว่าหากปืนกระบอกนี้มีการลั่นกระสุนกันด้วยมือคุณแล้วดิฉันจะขอลาสักเดือนสองเดือนจะไปไหนล่ะโรงพยาบาลประสาทหรือไงเปล่าค่ะจะไปสมัครเป็นสมาชิกสโมสรยิงปืนเพื่อฝึกหัดยิงปืนให้แม่นเพราะไม่ทราบว่าสำนักงานทนายความนี้จะเปลี่ยนป้ายเป็นสำนักงานนักสืบเชลยศักดิ์เมื่อไหร่ อารมณ์ขันของทั้งสองฝ่ายทำให้มีเสียงหัวเราะผ่านออกมาจากลำคอได้ทั้งสองคนแล้วแววจิตก็กลับออกไปข้างนอกเพื่อรอต้อนรับนางสาวบุษราคำซึ่งกำปมแห่งความลับทั้งมวลไว้ อีก20นาทีต่อมาแววจิตก็เข้ามารายงานอย่างเคร่งครัดต่อหน้าที่ของตนว่าคุณศรแผงคะคุณบุษราคำมาถึงแล้วจะเชิญเข้าข้างในหรือเปล่าเชิญมาเลย หญิงสาวหันไปที่ประตูแล้วกล่าวอย่างชัดเจนว่าขอเชิญข้างในค่ะคุณบุษราคำคุณศรแผงรอคุณอยู่แล้ว ทนายความผู้กำลังทำหน้าที่นักสืบยืนนิ่งอยู่กลางห้องเมื่อบุษราคำปรากฏให้เห็นเต็มตาเขาก็ไม่ลังเลที่จะลงความเห็นในฉับพลันทันทีว่าหล่อนเป็นสตรีสาวที่สวยพอที่ภัสกรหรือใครก็ตามเห็นเข้าแล้วจะไม่รักไม่ได้ วงการภาพยนตร์ไทยคงภาคภูมิใจมากถ้าหากมีบทประพันธ์นักเขียนคนใดระบุไว้อย่างชัดเจนว่านางเอกหรือผู้แสดงนำฝ่ายหญิงมีบทบาทและวัยสาวใหญ่ไม่ใช่วัยรุ่นบุษราคำย่อมอยู่ในฐานะจะเดินผ่านการคัดเลือกได้อย่างสบาย ไม่ว่าหลังฉากหล่อนเป็นอย่างไรหากเหลวแหลกฟอนเฟสจนไม่มีชิ้นดีแล้วในวงการแสดงก็ย่อมจะไม่ถือเอาเป็นเรื่องสลักสำคัญอะไรนัก มรกตจัดว่างามแล้วแต่บุษราคำยังงามกว่าเป็นไหนๆหล่อนอยู่ในชุดสีน้ำเงินแก่เสื้อขาวสะอาดเรียบร้อยยังผลให้บุคลิกลักษณะของหล่อนเด่นชัดขึ้นในที่สุดเราก็พบกันจนได้ผมยินดีเหลือเกินที่ได้พบคุณเชิญนั่งครับคุณบุษราคำ ศรแผงกล่าวเชิญอย่างสุภาพขอบพระคุณค่ะคุณทำให้ดิฉันต้องมุดออกจากที่ซ่อนได้เก่งเหมือนกันแต่ดิฉันก็หมดความสงสัยอะไรแล้วเมื่อคุณภาสกรบอกดิฉันว่าคุณเป็นนายตำรวจมาก่อนมาเป็นทนายความนั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนักหรอกครับเรื่องคอกำลังจะขาดอกกำลังจะหักทำลายยังรอเราอยู่ถ้าท่านผู้มีพระคุณของดิฉันไม่กระวนกระวายหรือเป็นห่วงผ้าขี้ริ้วผืนนี้มากเกินไปทุกอย่างไม่เดือดร้อนถึงคุณแน่เปล่าศรแผงรีบปฏิเสธผมไม่เดือดร้อนอะไรเลยข้อสำคัญคือคุณยังไม่ทราบว่าผมกับคุณภาสกรเป็นเพื่อนเก่าแก่กันมาก่อนแล้วงานที่คุณภาสกรถนัดและชำนาญกับงานของผมเป็นคนละเรื่องกันแต่เราต่างก็ใช้ความชำนิชำนาญของเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันปัญหาที่ว่าผมจะพลอยลำบากยุ่งยากก็หมดไปคุณบุษราคำครับบัดนี้คุณตัดสินใจหรือยังว่าคุณกับผมจะพบกันด้วยความสัตย์ความจริงทุกอย่าง บุษราคำมีกิริยาอึดอัดอยู่บ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยกระนั้นหล่อนยังแสดงออกอย่างไม่ชัดแจ้งว่าหล่อนได้ตัดสินใจดังศรแผงกล่าวหรือไม่ครู่หนึ่งหล่อนย้อนถามว่าจำเป็นเหรอคะ แววจิตนำเครื่องดื่มมาให้บุษราคำและศรแผงคือเบียร์ขวดเล็ก2 ขวดถ้าอย่างนั้นคุณคงยังไม่ได้ตัดสินใจศรแผงว่าเวลานี้ทุกอย่างแข่งกับเวลาก่อนอื่นผมขอให้คุณเข้าใจและเชื่อใจในคำมั่นสัญญาด้วยเกียรติยศของผมว่าอะไรที่เป็นความลับส่วนตัวของคุณอันอาจนำมาซึ่งความเสื่อมแก่คุณคุณได้กล่าวมาในห้องนี้มันก็จะแตกดับในห้องนี้ที่ผมต้องการทราบไม่ใช่ฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เพื่อประกอบแนวทางที่ผมจะดำเนินเพื่อป้องกันคุณและสุภาพบุรุษที่เคารพนับถือคุณภาสกรเหรอคะเสียงของบุษราคำแจ่มใสครับคุณภาสกรซึ่งในไม่ช้ามือของวายร้ายจะยื่นเข้าไปหาทางทำลายไม่ชีวิตก็ชื่อเสียงเกียรติยศไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งคือความปลอดภัยในชีวิตและเกียรติของคุณรวมทั้งน้องสาวคุณด้วยทั้งหมดนี้ยังไม่สมควรกับข้อเท็จจริงที่คุณจะให้ผมทราบหรอกเหรอครับ บุษราคำก้มหน้าคางจดอกไม่เอ่ยปากอะไรออกมาเม้มริมฝีปากแสดงให้เห็นลักษณะคนใจเข้มแข็ง แม้คุณไม่บอกไม่เอ่ยปากอะไรเลยผมก็คำทางถูกบัดนี้ผมก้าวมาถึงค่อนทางแล้วศรแผงเริ่มใช้เล่ห์เพทุบายใหม่ต่อไป ผมพบนายมิงพบเสหลีพบเสเมงแล้วหล่อนเงยหน้ามองดูตาเขาอย่างรวดเร็วดิฉันเชื่อเพราะคุณเป็นนายตำรวจเอาเป็นเชื่อแค่นั้นแต่อย่าเชื่อว่าผมใช้ความเป็นนายตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งกำลังจะเป็นคดีอาญาขึ้นมาขณะนี้เราอยู่ในฐานะป้องกันทุกอย่างเพื่อคนบริสุทธิ์อย่างน้อย2 คนน้องสาวของคุณและภาสกร หล่อนหยิบแก้วเบียร์ขึ้นจิบหยิบซองบุหรี่จากกระเป๋าถือออกมาจุดและตกลงใจทันที เอาละค่ะจริงอย่างคุณว่าความเชี่ยวชาญของคุณทำให้คุณรู้ความจริงได้ช้าเร็วเท่านั้นดีทีเดียวครับแล้วมันจะช่วยไม่ให้คุณกลายเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายเสียอีกด้วยค่ะความจริงดิฉันกำลังจะเป็นบ้าอยู่แล้วเพียงแต่ขอน้องสาวดิฉันออกไปเสียจากเมืองไทยก่อนเท่านั้นถ้าผมมีส่วนร่วมอยู่ด้วยคุณจะพ้นจากการตัดสินใจแบบนั้นคุณอาจกล่าวได้ว่าผมยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรพอที่จะรับรองออกไปสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ผมมีความมั่นใจของผมว่าแรงใจของคุณภาสกรที่เพ่งเล็งคุณในด้านดีกับน้ำเนื้อแห่งมิตรของผมกับคุณภาสกรคุณภาสกรดีต่อคุณอย่างไรผมก็ต้องเห็นว่าคุณดีกว่าคนอื่นเสมอไปผิดหรือถูกเอาไว้พูดกันทีหลังระยะนี้เราต้องช่วยเหลือกันเหมือนคนลงเรือลำเดียวกัน น้ำเสียงของหญิงสาวเริ่มปรากฏรอยแห่งความหม่นหมองออกมาแต่คุณภาสกรไม่รู้ดิฉันเป็นคนเลวร้ายอย่างไรคุณภาสกรรู้ดีเท่าผมรู้คุณต้องไม่ลืมวัยของคุณภาสกรเป็นผู้ที่อยู่ในวัยที่ยังไม่ถึงกับลุ่มหลงอย่างมงมงาหลาเพราะความแก่ชราและก็ไม่ได้มีตาอันมืดมนเหมือนตาของเด็กหนุ่มคุณนึกถึงข้อนี้บ้างหรือเปล่าคุณบุษราคำครับในที่สุดทนายความก็เป็นฝ่ายชนะถ้อยคำอันเต็มไปด้วยเหตุผลหว่านล้อมกระทั่งหญิงสาวเห็นดีเห็นงามไปด้วยทุกอย่าง ดิฉันถูกจ้างไปฮ่องกงในฐานะนางเอกภาพยนตร์หล่อนเริ่มต้น คนภายนอกรู้แต่เพียงว่าดิฉันเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานอยากได้ชื่อเสียงแต่ความจริงดิฉันอยากได้เงินเพราะความอยากได้เงินนี่เองทำให้ดิฉันเกือบกลายเป็นโสเภณีเข้าแล้วข้อนี้เราทราบดีและเห็นใจคุณศรแผงปลอบใจให้ฝ่ายแจ่มใสขึ้นและเราก็รู้ด้วยว่าเงินที่คุณต้องการและได้มานั้นแท้จริงคุณเองไม่ได้ใช้จ่ายมันเท่าไหร่ค่ะนั้นประเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้โดยละเอียดในระยะนั้นขอเป็นที่เข้าใจเสียก่อนว่าดิฉันร้อนเงินยอมทำทุกอย่างเพื่อเงินแต่เมื่อไปถึงฮ่องกงแทนที่จะได้เล่นหนังดิฉันกลับรู้แท้จริงว่าดิฉันต้องรับภาระเป็นผู้นำสินค้ายาเสพติดเข้ากรุงเทพนอกจากนั้นยังต้องเอาตัวบำเรออารมณ์ใคร่ของบุคคลสำคัญหรือพ่อค้ายาเสพติดในฮ่องกงอีกด้วยข้อนี้ดิฉันไม่ยอมแม้ได้ชื่อเป็นเมียเก็บใครมาแล้วก็ตามมองเห็นตัวเองแล้วมันไม่ผิดกับโสเภณีชัดๆเพียงแต่เป็นเมียเก็บก็ร้ายกาจพออยู่แล้วแต่ทีนี้จะทำอย่างไรดิฉันกลัวคุกกลัวตารางเท่ากับความอยากได้เงินกรุงเทพก็กำลังกวดขันบุคคลที่เคยติดต่อเอายาประเภทนี้เข้ามาในกรุงเทพบ่อยครั้งเข้าตำรวจก็ชักรู้แก้วมันจึงเปลี่ยนวิธีดำเนินการโดยใช้ผู้หญิงดิฉันเป็นคนแรกและใครๆก็รู้ว่าดิฉันเคยแสดงภาพยนตร์มาแล้วขณะที่ใครต่อใครไปถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองฮ่องกงกันที่ไหนเลยเจ้าหน้าที่จะคิดว่านางเอกภาพยนตร์จะขนยาเสพติดเข้ามาด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขากวดขันเฉพาะเรื่องคอมมิวนิสต์เป็นส่วนใหญ่แต่ครั้นแล้วเมื่อคุณภาสกรเดินทางมาญี่ปุ่นและไทเปโครงการก็เปลี่ยนไปหมด โดยเอาคุณภาสกรเป็นเครื่องมือค่ะ และดิฉันเองไม่ได้คิดไปเลยว่าถึงต้องเสียตัวให้กับเธอแต่พอใกล้ชิดกันเข้าก็กลับไปมองเห็นความน่าเคารพน่าบูชาในตัวเธอดิฉันยอมปล่อยตัวให้ด้วยความสมัครใจอย่างแท้จริงนี่เองที่ทำให้ดิฉันหักหลังวายร้ายเหล่านั้นโดยแทนที่จะเอายาเสพติดติดตัวเข้ามาปะปนกับหีบห่อของเธอดิฉันกลับเอาแต่ของใช้ต่างๆที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเข้ามาแทนหีบห่อเหล่านั้นไม่ได้ถูกเปิดออกตรวจตาเลยวายร้ายก็เข้าใจว่าดิฉันนำออกมาด้วยแล้วของนั้นอยู่เสร็จที่ไหน ศรแผงถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหล่อนก็ตอบด้วยเสียงอันผ่องแผ้วเหมือนสะใจในการกระทำของตนที่มีต่อใครคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งถ้าคุณพัสกรเป็นคนอื่นที่ไม่เหมือนเธอดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะกลายเป็นผีร้ายหรือเปล่าแต่ดิฉันไม่ได้นำมันมาด้วยหรอกค่ะเขานำมันมาให้ดิฉันตอนเช้าของวันที่เราจะเดินทางดิฉันก็ขายมันเสร็จที่นั่นเลยแล้วก็ซื้อบุหรี่กับน้ำหอมใส่กระเป๋ามาแทน <laughs> ศรแผงหัวเราะยังชอบใจพร้อมพึมพำถ้าคุณพัสกรทราบเรื่องนี้เข้าก็จะคิดอย่างไรเธอก็คิดว่าเธอได้คบผีร้ายตัวหนึ่งเท่านั้นทนายความสั่นหน้าผมเองยังมองคนผิดพลาดหรือมีอะไรชวนสงสัยอยู่เสมอคุณพัสกรเป็นคนมองคนในแง่ดีไม่เคยทับถมอดีตอันผิดพลาดของใครทั้งใจอ่อนและเมตตาคุณพัสกรจะขอบใจคุณมากกว่าปรักปรำคุณไม่ว่าคุณทำอะไรไม่ดีถ้าคุณเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหยื่อคุณดำเนินไปตามแผนการแล้วเผื่อมีการตรวจค้นหีบห่อกันขึ้นการจะกลายเป็นว่าคุณพัสกรคือพ่อค้ายาเสพติดซัดทอดอย่างไรก็ไม่รอดไปแน่ในเมื่อหีบห่อเหล่านั้นระบุชัดว่าเป็นของคุณพัสกรแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นตารางชื่อเสียงเกียรติยศ เอาล่ะเรื่องนี้ผมถือว่าคุณมีคุณต่อชายที่คุณไม่เคยคิดจะรักมาก่อนเลยผุบผับก็เกิดรักขึ้นกระทั่งจับใจโดยรู้ดีว่ากฎหมายเถื่อนของนักค้ายาเสพติดที่จะลงโทษคนหักหลังคือสังหารให้ตายดิฉันไม่กลัวเลยข้อนั้นแล้วเงินก้อนนี้ทำให้ดิฉันคิดหักหลังคนอีกต่อไปคิดจ้างฆ่าคนอีกต่อไปและเพื่อป้องกันไม่ให้คุณพัสกรต้องได้รับความเดือดร้อนดิฉันจึงหลบหนีเธอไปเสียแม้จะบอกกล่าวให้รู้ดิฉันอาจตายจากไปก็เพื่อปรารถนาสิ้นกังวลและคิดว่าผ้าขี้ริ้วผืนเดียวจะมีราคาค่างวดอะไรแต่กลับตรงกันข้าม เพราะคุณพัสกรกลับเห็นว่าสิ่งที่คุณเรียกว่าผ้าขี้ริ้วเป็นของมีค่าแล้วคุณไม่สงสารคุณพัสกรบ้างดอกเหรอไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่คะเธอมั่งมีเงินทองล้นเหลือทำไมจะหาผู้หญิงที่ดีกว่าดิฉันอีกนับไม่ถ้วนไม่ได้ ความรักของผู้ชายบางครั้งก็เข้าใจยากครับคุณบุษราคำอย่างไรก็ดีระยะนี้ขอให้คุณแน่ใจเสียก่อนว่าคุณเป็นบุคคลมีค่าสำหรับแกมากถ้าคุณทำอะไรลงไปเป็นการให้ร้ายแก่ตัวคุณเองก็ไม่แตกต่างอะไรกับคุณทำลายจิตใจของคนที่มีความหวังดีต่อคุณอีกคนหนึ่งเข้าใจอย่างนี้นะครับค่ะ เบียร์ขวดเล็กอีก2 ขวดถูกนำมาแล้วความเป็นกันเองระหว่างทนายความกับบุษราคำก็มีมากยิ่งขึ้น ทีนี้เสี่ยหลีใช่ไหมครับที่เป็นผู้วางแผนการนี้ในกรุงเทพเขาเลยค่ะแต่ในฮ่องกงเป็นอีกพวกหนึ่งที่ติดต่อค้าขายกัน บอกผมอีกนิดครับ ว่าแล้วศรแผงก็บรรยายลักษณะของชายผมเกรียนสวมแว่นตาที่สันใจติดตามที่อยู่จนพบพอจบบุษราคำก็เคร่งเครียดเหี้ยมหาญขึ้นทันทีคนคนนี้แหละค่ะที่ดิฉันจะเอาเข้าคุกเข้าตารางเพราะฆ่าคนไอ้หมอนี่แหละดิฉันต้องเสียผู้เสียคนก็เพราะไอ้หมอนี่กรุณาเล่าให้ผมฟังสักหน่อยศรแผงขอร้องหญิงสาวถอนใจยาวอีกครั้งแล้วความหลังหรือประวัติแต่เยาว์วัยอันน่าระทึกใจก็พลั่งพลูออกมาโดยไม่มีการปิดบัง เมื่อ 20 ปีเศษมาแล้ว ครอบครัวหนึ่งซึ่งมีบุตรหญิง2คนประสบความวิบัติ หัวหน้าครอบครัวคือบิดาเสียชีวิต ทิ้งมารดากับบุตรสาวน้อย2คนไว้ในโลก โดยบุตรสาวคนโตมีอายุแก่กว่าน้องสาวหลายปี มารดาได้หอบหิ้วบุตรีน้อยทั้งสองซัดเซพเนจร ตีนถีบปากกัดโดยมิได้คิดมีสามีใหม่ ในที่สุดก็พลัดเข้าไปในซ่องโสเภณีแห่งหนึ่ง ในละแวกแพร่งสรรพศาสตร์ นางผู้เป็นแม่รับใช้เจ้าของซ่องในฐานะแม่ครัว เด็กทั้งสองก็ต้องชะตานางแม่เราซึ่งมีความรักบริสุทธิ์ใจ ถึงกับลงทุนให้ลูกคนโตของแม่ผู้เคราะห์ร้ายเข้าโรงเรียน ความรักความเอ็นดูได้เปลี่ยนแปลงไปกระทั่งกลายเป็นความรักของมารดากับบุตร ต่อมาเมื่อเด็กคนโตอายุได้12 ขวบ มารดาก็เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง ทอดทิ้งบุตรสาวทั้งสองไว้กับนางแม่เราซึ่งรับเลี้ยงอย่างลูกในไส้ แม่เราผู้มีนามว่าเนียมรักเด็กคนโตมากกว่าคนน้อง เพราะเหตุนี้กระมัง ต่อมาเมื่อนางตกเป็นเมียลับของลูกครึ่งผิวคนหนึ่ง ผู้มีกำเนิดในสหพันธรัฐมาลายู และบังเอิญเด็กคนเล็กเป็นที่ต้องชะตาของชายต่างชาติต่างผิวคนนั้น จึงได้ยกน้องเล็กให้เขารับไปเลี้ยงอย่างบุตรบุญธรรม คนพี่คือบุษราคำ คนน้องคือมรกตดังที่ศรแผงได้ทราบจากมรกตแล้ว ขณะนั้นบุษราคำโตพอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว แต่ก็หนีไม่พ้นจากฐานะของบุตรีนางแม่เหลาซึ่งเป็นโสเภณี เพราะหล่อนเองไม่ทราบ ภายหลังแม่ตายไม่กี่เดือน นางเนียมให้หล่อนใช้นามสกุลของตนมา แม้จะได้รับการศึกษาอย่างดี แต่เมื่อเติบโตขึ้น ความคิดก็แผ่กระแสไปกว้างใหญ่ และไกลกระทั่งมองเห็นฐานะของมารดาเลี้ยงว่า เป็นความด่างพร้อยของเกียรติยศตน หล่อนถูกส่งไปศึกษายังโรงเรียนดีๆ มีเพื่อนฝูงมาก รู้จักค่าของคำว่าเกียรติยศมากขึ้นเพียงไร ก็ย่อมรู้จักความอับอายมากขึ้นเพียงนั้น แต่บุษราคำก็หนีความกตัญญูไปไม่พ้น ในเมื่อนางแม่เราเจ้าของซ่องคนนี้เป็นผู้มีพระคุณ ก่อเวรกรรมแก่ตนและมารดาของตน ชีวิตแม่คนที่สองของดิฉันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ แม้ว่าจะจากชายคนหนึ่งไปสู่ชายคนหนึ่งในฐานะสามี แต่แท้จริงก็เป็นไปไม่นาน ความรักของแม่เนียมที่มีต่อคุณเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่ ถ้าความรักของแม่คนที่สองเปลี่ยนแปลงไปในทางเลวร้ายแล้วก็ดิฉันจะไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรเลย แต่แม่ยิ่งรักดิฉันมาก รักกระทั่งดิฉันรู้ว่าในโลกนี้แม่รักฉันซะยิ่งกว่าตัวแม่เอง และแม่เองเป็นคนพูดว่าความรักของแม่กับดิฉันกำลังเป็นมารทำลายอนาคตของดิฉัน แม่พยายามจะให้ใครต่อใครรู้ว่าแม่ไม่ใช่แม่ แต่คนที่รู้ความจริงก็ล้มหายตายจากไปเสียหมดแล้ว คนใหม่ที่รู้จักดิฉันกับแม่ต่างพากันพูดว่าแม่กำลังจะย้อมแมวขาย แม่เป็นโสเภณีมาก่อนแล้วตั้งตัวเป็นแม่เหลา แม่มีลูกที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ พอลูกโตแม่ก็อำพรางกำเนิดของลูก เพื่อให้ลูกเป็นคนวิเศษ ศรแผงตัวเย็นเฉียบ เขาเหลือบตามองดวงหน้าอันขาวเผือด มีขอบตาแดงก่ำและน้ำตาของบุษราคำที่กำลังไหล ยิ่งมีคนเข้าใจมากขึ้นแม่ก็ยิ่งดิ้นรนมากขึ้นขณะนั้นเองแม่ก็ได้สามีใหม่อีกคนหนึ่งไอ้คนที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะแต่ก่อนนั้นมันเคยเป็นจ่าตำรวจที่คุ้นเคยกับแม่มานานปีมันรู้จักประวัติเราดีตอนที่แม่เข้าไปร่วมหัวจมท้ายกับมันนั้นมันยังเป็นตำรวจมีอิทธิพลอยู่มากหรือถ้าจะพูดให้ถูกมันก็แมงดานั่นดีๆมันได้กับแม่2 ปีก็ถูกออกจากราชการพอพ้นราชการก็กลายเป็นนักลงทุนทุกท่าแต่รู้เท่าทันแม่จึงส่งดิฉันออกมาเสียจากบ้านโดยให้ไปอยู่บ้านน้าสาวน้าเขยหรือน้องของแม่นั่นเอง